ประเทศไทยมีลักษณะภูมิประเทศที่อุดมไปด้วยป่าไม้นานาชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดกำแพงเพชร ป่าไม้มีมากมายในพื้นที่ทุกตารางนิ้ว อาชีพที่สำคัญของชาวกำแพงเพชรในอดีตอาชีพหนึ่ง นอกจากตักยาง ตีผึ้ง ทำยาสูบ ขึ้นตาลคือการเผาถ่าน ก่อนที่จะมีเตาแก๊สใช้ คนไทยนิยมการหุงต้มด้วยฟืน ต่อมาพัฒนามาเป็นการใช้ถ่าน เพราะมีคุณสมบัติที่ดีกว่า คือไฟแรง ไม่มีควัน และราคาถูก ต่อมามีปัญหาเรื่องไม้หายากขึ้น ไม้เนื้อแข็งเช่น ไม้ตะค้อ ไม้เต็ง ไม้ประดู่ที่นิยมไปเผาถ่าน กลายเป็นไม้หวงห้าม การเผาถ่านจึงเป็นอาชีพที่เกือบจะสูญไปจากกำแพงเพชร เพราะผู้คนนิยมใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น เตาไฟฟ้า เตาแก๊ส และเตาอบชนิดต่างๆ เมื่อน้ำมันขาดแคลนมีราคาแพง ทุกครอบครัวจำเป็นต้องประหยัด ครอบครัวที่ไม่มีฐานะจำนวนมาก หันมาใช้ถ่านเป็นเชื้อเพลิง การเผาถ่านจึงเป็นอาชีพที่สำคัญอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจ ที่บริเวณบ้านบ่อสามแสน หลังวัดอาวาสใหญ่ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร มีหมู่บ้านหนึ่ง ประกอบอาชีพเผาถ่านขายกันทั้งหมู่บ้าน มีรายได้ครอบครัวละประมาณ 4,000 บาทต่อเดือน ซึ่งมีรายได้ในระดับดีสำหรับผู้หาเช้ากินค่ำ และงานที่ไม่หนักเกินไป คณะทำงานของเราไปพบกับนายสำอางอุดม อายุ 67 ปี และนางยังทองฤทธิ์ อายุ 65 ปี สองสามีภรรยา อดีตทำงานมาสารพัดชนิด ในที่สุดตัดสินใจมายึดอาชีพเผาถ่านในบั้นปลายชีวิต ที่บ้านบ่อสามแสน โดยรับซื้อไม้จากเทศบาลกำแพงเพชร ที่เหลือจากการตัดแต่งกิ่ง นำมาตัดเป็นท่อนเล็กนำมาเผาถ่าน ซึ่งทำเตาถ่านที่ทันสมัย ใน1สัปดาห์จะได้1เตา ได้ถ่านประมาณ 15 กระสอบ ขายกระสอบละ 150 บาท ตระเวนขายไปทั่วกำแพงเพชรและจังหวัดใกล้เคียง ไม้ที่ใช้เผาจะใช้ไม้ทุกชนิดที่เทศบาลขนมาให้ อาทิ หูกวาง ขนุน สัตบัน โพที่ปลูกริมถนนทั่วไป นับเป็นการใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่า การเผาถ่านอาจทำให้เกิดมลภาวะต่างๆในพื้นที่ที่เผาถ่าน อาทิ ควันพิษ และอาจมีการลักลอบตัดไม้เพื่อนำมาเผาถ่าน จึงไม่ได้แพร่หลายทั่วไป ชุมชนที่บ้านบ่อสามแสน อาจเป็นชุมชนเดียวในกำแพงเพชร ที่ยังเผาถ่านกันเป็นล่ำเป็นสัน และยึดเป็นอาชีพหลักของชาวกำแพงเพชรได้อย่างมีคุณภาพ จึงเป็นวัฒนธรรมหน้าหนึ่งของเราที่ได้บันทึกไว้ อาชีพเผาถ่าน ชาวบ้านบ่อสามแสน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับหญิงแล้วก็ท่านอาจารย์อีกครั้งนะคะ ในรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ เราก็มีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งคือ คุณยายยังทองฤทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้อย่าง ค่ะ เช่นเคยนะคะ เราก็จะนำเรื่องของวิถีชีวิตหรือว่าภูมิปัญญาไทยรวมไปถึงอาชีพอย่างวันนี้นะคะ ที่เราจะนำเสนอก็เป็นอาชีพการเผาถ่าน คงต้องถามคุณยายนะคะ ว่ามีความเป็นมายังไงทำไมถึงได้มาประกอบอาชีพตรงนี้ได้คะ
ก็เพราะว่าทำงานก่อสร้างไม่ไหวแล้ว
อ๋อเมื่อก่อนเคยทำงานก่อสร้างมาก่อน
ค่ะ ทำงานก่อสร้างไปกรุงเทพกรุงธันพัทยานี่หิ้วไม่ไหวขาไปไม่ไหว
ค่ะ
อืม
ทีนี้ก็เผือกอะไรล่ะเขาเรียกอะไรล่ะ อะไรฮะ
เทศบาล
เผือกเทศบาลหรืออะไรที่เขาขนไม้มาให้
เขาเอาไม้ มาขายให้เหรอคะ
เทศบาลทำไม้มาขายให้
ตอนแรกนี่ยังไม่รู้ว่าเขามาขายให้นี่จะไปทำอะไร
ก็พี่ชายเขาซื้ออยู่ก่อนไง
อะค่ะ
พี่ชายก็ซื้ออยู่ก่อนฉันไม่ได้ฉันก็ไปเข็นฉันก็เข็นไม่ไหวขี่รถก็ไม่เป็น
อือฮะ ค่ะ
ทีนี้ข้างโน้นเขาไม่เอาพวกไม้เบญจพรรณนี้เขาจะเอาแต่ไม้ล้วน
อ๋อ
ไอ้ที่พวกนี้ก็จะไปทิ้งกองขยะก็ไม่ได้เงิน
ค่ะ
ก็ต้องมาขายให้ฉัน
อืม
ฉันไปไม่ไหวฉันก็ซื้อ
อืมอืมอืม
แล้วไปเรียนการทำอาชีพเผาถ่านนี่มาจากใครล่ะคะ
ก็จำเขา
อ๋อจำบ้านนู้นมาอีกทีนึง
จำเขาแล้วก็จ้างเขาปั้น
ค่ะงั้นพูดถึงเรื่องของการปั้นแล้วอยากจะทราบว่าขั้นตอนในการก่อนที่เราจะทำเตานี่ค่ะเราต้องทำยังไงบ้าง
เขาก็ขุดหลุม
ขุดหลุม
แล้วเขาก็
ประมาณเท่าไหร่คะ
ลึกก็แค่หัวเข่าก็ได้
แค่หัวเข่าขุดหลุมไว้
แล้วแต่เราจะเอาลึกหรือไม่ลึก
ค่ะขุดหลุมเสร็จแล้วทำยังไงต่อ
ขุดหลุมเสร็จแล้วเขาก็เอาอิฐไปเก็บอิฐหักมา แล้วมันก็ย่ำดินเหนียวแล้วก็ปั้นเป็นคันรอบ
ค่ะ อิฐที่พูดถึงนี่เป็นดิน
อิฐที่อิฐแดงที่เขาทำบ้านนะ
เป็นลูกลังอย่างเงี้ย
อิฐแดงเป็นก้อนๆเงี้ย เขามาทิ้งไว้ที่บ่อลูกรัง
ค่ะ แล้วเราเอามาทำให้มันละเอียดใช่ไหมคะ
ไม่ละเอียดละเอาเป็นก้อนเอาดินเหนียวโปะแล้วก็เอาอิฐเรียงอย่างนั้นเราจะฉะก่อปูนงั้นนะ
เอาเป็นก้อนมา อ๋อจะคล้ายๆลักษณะของการสร้างบ้านแต่ว่าเราใช้อิฐตัวนั้นเนี่ยมาเป็นแทนกับเขาเรียกอิฐมอญอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็เอาดินเหนียวเนี่ย
เอาดินเหนียวพอกไว้แล้วเอานี่เทินต่อไปแล้วจกดินเหนียวมาโปะ
พอกไว้อีกทีหนึ่ง อ๋อก็ให้ทำลักษณะเป็นอุโมงค์แบบด้านหลังที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
แล้วก็ปั้น เนี่ย นี่แหละ
ค่ะ
มันคล้ายกับเตาที่เผาเครื่องสังกะโลก คล้ายกันเลยฮะวิธีการ
แล้วก็
ในการปั้นนี่เราทิ้งไว้ประมาณกี่วันถึงจะได้ออกมาเป็นลักษณะ
โอ้หลายวันต้องปล่อยให้แห้งเนี่ยแห้งแล้วถึงจะจุดได้
ประมาณกี่วันนี่บอกได้ไหมคะ สัก
มันจะ
ถึง2 อาทิตย์ไหม
2 อาทิตย์กว่า
เกือบเดือนเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนี่การที่เราจะเริ่มเผาถ่านนี่เราทำยังไงคะวิธีการ
วิธีการพอเราจะเริ่มจุดเราก็จุดไฟนู่น
นำ คือเราก่อเตาปกติเหรอคะหรือว่ายังไง
พอเตาแห้งแล้วนะเตาแห้งแล้วเราก็เอาเชื้อมันอยู่ข้างในแล้วอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยก็เอายางขาดก็จุดแล้วก็แย่เข้าไปแล้วมันจะควันออกตามปล่อง
อ๋อ เราจะมีปล่องด้วย
มีล็อกเลยนะ
เริ่มแรกนี่แสดงว่าควันก็จะต้องเยอะ
เยอะ
ค่ะพอหลังจากนั้นนี่เราเผาประมาณกี่วันคะ
นี่3 คืนนะตก
หมายถึงว่าเฉพาะที่ตอนที่ก่อนที่จะปิดเตาเนี่ยเราเผาต้องเผาข้างใน
นั่นแหละพอเราปิดปุ๊บเนี่ยนะพอปิดปุ๊บเราก็จุดไฟ แล้วก็อีกคืนเนี้ยเนี่ยไม่ตกแล้วคืนตรงนี้แหละตก
ค่ะ อืม
ควันมันก็จะออกมันทุกปล่องเนี่ยเรื่อย นี่ตกปล่องไหนก็จะแดงก็ปิดไล่กันไปเรื่อยๆ
ปิดด้วยการทำวิธียังไงคะ
ก็เอาอิฐมาวางปากหลุมแล้วก็เอาดินเหนียวโปะ
อ๋อ
ยาให้มิด
เหมือนลักษณะของการปั้นเตาตอนแรกเราก็ปิดไว้จน
ปิดไว้จะต้องดับเย็นแล้วก็อาบน้ำเรื่อยๆ
เรียบร้อย เรา จะทราบได้ไงคะว่าเตาด้านในมันดับแล้วอย่างเงี้ย
ทำได้เตามันเย็นอ่ะ
สังเกตอ๋อ